บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับ ผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับ ลาวพัฒนาในสมาชิกประจำวันศุกร์นะครับที่ 24 นะพฤษภาคม 67 ในสมาชิกนะครับผมเนาะ อ่ะ ก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับ แม่ๆ พี่ๆ สมาชิก FC ครับประจำ แล้วขอสวัสดีนะครับ พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในสมาชิกนะครับ สู้กันต่อตามกันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมในสมาชิกประจำวันศุกร์ละเด้อนะครับผม อ่ะนะครับ ตามกันต่อนะสมาชิกนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ให้สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆ แล้วก็ปัวๆ ปังๆ จากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะ เต็มที่ทุกๆ แนวทางสำหรับแนวทางผมในสมาชิก แนวทางไหนเดินดีเดินต่อนะครับ แนวทางไหนเดินไม่ดีปรับแต่งแก้ไขนะ ไม่นิ่งนอนใจแต่อย่างใดทุกๆ แนวทาง แล้วก็ทุกๆ ช่องทางด้วยนะสมาชิกนะครับ สำหรับในรอบวันที่ 24 เนี่ย ผมก็จะมีแนวทางเลขธูปกุมารไข่ให้ด้วยนะ สำหรับใครที่ชอบแนวทางเลขธูปไอ้ไข่ในสมาชิกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับ ผมก็จะลงคลิปให้คือเก่าในสมาชิกนะครับ สำหรับสายด่วนลาวพัฒนานะ ก็ 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็ไลฟ์สดให้เหมือนเดิมในสมาชิกนะครับ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ สำหรับแนวทางสายด่วนห้ามพลาด ใครจะเข้าห้องเรียนก็ 19 นาฬิกาเด้อเป็นต้นไปในสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ อ่ะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะ แล้วค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับในรอบที่ผ่านมาในสมาชิกสำหรับลาวพัฒนาผมนะครับ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเด้อ การนำเสนอสูตรคำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณานะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาในสมาชิก ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมเนาะ ไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทุกชนิดในสมาชิกนะครับ นะครับ เป็นสูตรเป็นแนวทางนะสมาชิกนะครับผม อ่ะ นะครับ มาดูในรอบที่ผ่านมาเลยนะสมาชิกสำหรับลาวพัฒนาผมนะครับ นะสมาชิกนะครับ นะครับ อันนี้คือลาวพัฒนาในรอบวันที่ 22 นะครับ นะครับ วันพุธที่ผ่านมานะครับ ผมให้เด่น 3 กับ 2 ในสมาชิก สรุปผลลาวพัฒนานะครับ 253710 นะครับ 253710 โอ้โห นะครับ นะครับ 1001 นี่มาชุดเดิมอีกแล้วนะสมาชิกนะครับ นะครับ ลาวพัฒนานี่ชอบมาแบบซ้ำๆ มาแบบแปลกๆ นะครับ นี่แหละนะครับ ต้องระวังในสมาชิกนะครับเนาะ นะครับ ของผมให้ 3 กับ 2 นะครับ เด่น 3 ผมมีไหม 37 34 35 36 โอ้โห ไปไม่ถึง 37 ในสมาชิกสำหรับเด่น 3 ผมนะครับ ไปถึงแค่ 36 นะครับ น่าเสียดายมากในสมาชิกนะครับ นะครับเนาะ มาในเด่นนะสมาชิก มาในเด่นก่อนนะครับเนาะ เด่น 3 มาในตัวเด่นนะครับ นะครับ สำหรับในทางสูตรนะครับ อันนี้ที่ผมวงสีแดงนี่คือผมฟาดหน้าไลฟ์สดนะครับ หน้าไลฟ์สดผมฟาดที่ 3 นะ เด่น 3 รอง 2 นะครับ แต่เข้ามา 37 ไปไม่ถึง 37 ไปแค่ 36 ในสมาชิก มาในตัวเด่นเนาะนะครับ นะครับ กำลังวันลงไหม กำลังวันไม่ลง 2 4 8 นี่นะครับ 2 ไปอยู่ข้างหน้าเลยในสมาชิกกำลังวันเนาะ มาดูสายด่วนในสมาชิกนะครับ เจาะไม่ถึงในสมาชิกนะครับ สำหรับในตัวเด่นเนาะ เบิ้ลไม่ลงนะครับ นะ มา 10 ชุดเดิมนะ งวดก่อนก็มา 0110 ในสมาชิกนะครับ อ่ะ มาดูสายด่วนผมนะครับ อ่ะมาดูสายด่วนผมนะสมาชิกนะครับผมนะนี่แหละแนวทางสายด่วนในรอบวันที่ 22 ที่ผ่านมานะผมให้ 290 แล้วก็ 734เนี่ยสมาชิกนะครับเนาะนะครับ หน้าไลฟ์นี่นะครับหน้าไลฟ์ผมจะอธิบายอย่างนี้นะสมาชิกสำหรับในทางสายด่วนผมเนาะนะครับจับบางครั้งเขาจะมาฝั่งละตัวบางครั้งเขาก็มาฝั่งละ2ตัวก็มีนะครับเนาะนะครับถ้าจับข้ามฝั่งใน2ตัว3ตัวเนี่ยมีโอกาสมาบ่อยนะครับสำหรับในทางสายด่วนผมนะสมาชิกถ้าจับข้ามฝั่งนะครับแต่ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับเพราะว่าในแนวทางสูตรเนี่ยผมจับคู่ให้แล้วแต่สายด่วนผมให้เป็นมัดใจไปนะครับเนาะนะครับถ้าจับคู่ก็จะมาที่ 73นะครับ37นะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมามาในตัวกลับนะสมาชิกนะครับมาในชุดนี้เนาะสำหรับในทางสายด่วนนะนะครับเนาะนะครับ7337เนาะนะครับอันนี้พูดถึงสายด่วนนะไม่เกี่ยวกับในทางสูตรนะสมาชิกนะครับ20นะผมไม่ได้ให้1ในสมาชิกน่าเสียดายมากเลยนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมาเนาะ290แล้วก็734นะครับแต่เข้ามา10นะครับนะครับอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่และสลับสายด่วนก็จับคู่ก็จะมาที่73แล้วผมฟาดที่3ด้วยนะครับสลับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับถ้าใครสายวิ่งสายรูดแล้วก็จะมาก็จะโชคดีอยู่นะครับ3แล้วผมฟาดที่3มาตรงเป๊ะเลยนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเอ้านะครับ สลับงวดนี้ก็ตามกันต่อเนี่ยมาชิกนะครับเนาะนะครับเจาะไม่ถึงนะครับน่าเสียดายเนาะสมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสลับรอบที่ผ่านมานะครับอ่ะสลับงวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับสลับลาวพัฒนาผม ประจำวันศุกร์แล้วนะในสมาชิกวันศุกร์ที่24แล้วเด้อนะครับเนาะนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในทางรัฐบาลไทยนะผมลงคลิปให้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ผมจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้อีกรอบหนึ่งสำหรับในทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับ ตามกันต่อนะครับ ลาว นานะครับวันที่24นะครับทับ5/67นะครับยังไงขอให้เจาะเข้ายังไงขอให้ลงนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับ ในก็เดินดีแล้วก็ขอให้มา2ตัว3ตัวเลยเด้อนะครับเนาะมาตัวเดียวนี้ก็ไม่อยากให้มานะครับถ้า เรียกอะไรนะ อันนั้นก็ นะครับมาตัวเดียวก็ยังดีกว่าไม่มานะครับยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวนะครับเนาะอ่ะมาดูตัวเด่นเลยนะสมาชิกนะครับเนาะ นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับที่ชอบ นะครับ ก็แค่ไว้จดไว้นะครับเนาะงวดนี้ผมให้ตัวนี้นะสมาชิกนะครับ0นะครับกับ7นะ นะครับ0กับ7 7กับ0เด้อสลับในงวดนี้นะสมาชิกนะรอบนี้นะครับ นะครับชื่นชอบไหมชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะครับแล้วก็มาตามกันด้วยจับคู่เด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับ2ตัวเด่นนะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ08นะ09นะครับแล้วก็01เอ้านะครับจับ01ให้อีกนะครับ 72 นะครับ 73 นะครับแล้วก็ 74 นะครับระวังเบิ้ลไว้อีกนะครับ 00 กับ 77 นะที่มาชิกยังไว้ใจไม่ได้สำหรับ แนวทางเบิ้ลนะเพราะว่าลาวพัฒนานี่ชอบมาแบบแปลกๆซ้ำๆนะดูดิว่าเบิ้ลจะลงหรือเปล่านะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับอาทิตย์นี้เนาะนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้เลยนะสมาชิกนะครับสลับในตัวนี้เนาะนะครับ0770นี่จับคู่ได้เลยนะครับ0770นะสลับใน แนวทางผมงวดนี้เนาะสลับสายวิ่งสายรูดนั่นแหละ08 09 01 72 73 74นะครับอ่ะยังไงขอให้มาในตัวนี้นะครับยังไงขอให้มาในตัวนี้เด้อสำหรับงวดนี้เนาะนะครับ09นะครับนะครับเน้น09กับ อ่ะ72เนี่ยมาชิกนะครับเนาะอันนี้ระวัง6นะที่มาชิกเผื่อครับตีลังกามานะครับเนาะนะครับเอานะครับชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะสลับในทางเบิ้ลในมาชิกดูดิว่าเบิ้ลจะลงไหมสลับงวดนี้นะที่มาชิกนะครับเนาะจันทร์กับพุธนี่เบิ้ลไม่ลงนะครับมาตัวเดิมซ้ำๆนะครับมาซ้ำๆนี่ต้องระวังเบิ้ลด้วยนะมาชิกนะครับเนาะนะครับเอาขอโชคดีการสลับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นเนาะนะครับ3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับเนาะ072นะแล้วก็073นะครับแล้วก็074นะครับ นะครับสลับในชุด3ตัวผมนะให้มาชิกนะครับเนาะ072แล้ว073 074จับเรียงให้เลยในมาชิกนะครับเนาะชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะสลับในชุด3ตัวนะครับเนาะแต่ว่า3ตัวตอนนี้มองข้ามไปก่อนนะเพราะว่าเขา2ตัวให้2ตัวให้รอดก่อนนะครับสลับ ในชุดเจาะเนาะนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะย้อนอีกรอบหนึ่งในสมาชิกอันนี้คือกำลังวันผมนะเดี๋ยวผมจะไปเขียนกำลังวันหน้าไลฟ์สดนะครับผมนะ19 นาฬิกาเด้อนะครับใครจะ เข้าห้องเรียนก็เวลาผมไลฟ์สดนี่แหละนะสมาชิกนะครับเนาะเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 24 นะตรงกับวันศุกร์นะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ0770จับคู่ได้เลยนะแล้วก็08 09 01นะ72 73แล้วก็74ผมเน้นให้09กับ72นะนำระวัง6กับ9ด้วยนะสมาชิกนะครับนะครับชุดเน้นด้วยเนาะนะครับอ่ะนะครับผมให้ระวังเบิ้ลไว้สลับงวดนี้เนาะด้วยใครจะการเบิ้ลไว้ดูแล้วกันนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับเอานะครับ ขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวนะแล้วก็3ตัวเด่นก็มี072 073 074นะครับจับเรียงให้เลยนะครับสลับงวดนี้เนาะถ้าชอบแคปถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสลับในชุด3ตัวนะเพราะว่า3ตัวนี้ไม่มานานแล้วนะสมาชิกนะเอา2ตัวให้รอดก่อนนะครับเนาะนะครับสำหรับกำลังวันก็นะครับ19 นาฬิกานะ19 นาฬิกาเป็นต้นไปใครจะเข้าห้องเรียนผมก็อย่าลืมนะสมาชิกนะครับเปิดเข้าห้องเรียนนะไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับแล้วก็อย่าลืมในทางยูทูบด้วยนะสมาชิกนะในทางยูทูบก็ตะไคร่เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับอย่าลืมติดตามชมถ้าใครชื่นชอบเนาะนะครับผมรัฐบาลไทยอย่าลืมนะครับเนาะเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวมาจะสรุปโค้งสุดท้ายให้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะสมาชิกนะครับ อ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆนะสมาชิกสำหรับแนวทางลาวพัฒนางวดนี้เนาะขอให้มา2ตัว3ตัวเลยเด้อจะได้ปัวปังๆกันนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับไปเจอกัน 19 นาฬิกาในสมาชิกนะครับสำหรับไลฟ์สายด่วนเนาะโชคดีเป็นของทุกคนนะขอบคุณทุกการติดตามนะสมาชิกนะครับเป็นสู่เป็นทางทั้งสิ้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามโชคดีกันทุกคนสวัสดีนะครับ